มีคนหนึ่งที่เขาขอบอกว่า สอนนั่นนะครับ สอนเล่นกับเพื่อนอะไรใช่ไหมครับผมนะครับ และสอนได้ครับทุกคน วิธีแรกครับผม ทุกคนต้องเปิด hotspot ไปให้เครื่องของอีกคนนึงครับผม อีกเครื่องของเพื่อนอีกคนนึงนะครับผม อย่างแรกให้เพื่อนคนที่เปิด hotspot ให้เพื่อนใช่ไหมครับผม กดเข้าไปตรงนี้ก่อนครับผมตรงเนี้ย กดเข้าไปในเกมก่อนนะครับผม กดเข้าไปในเกมต่อนะครับผม ครับผม กดเข้าไปในเกมต่อนะครับผม ตอนนี้เขาต้องรอสักหน่อยนะครับผมมันโหลดอยู่ โอเคครับผมเข้ามาละ โอเคนะครับผม ตอนนี้วิธีต่อไปครับผมไอคนที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับผม คือผมไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงครับผมเข้าใจนะ ผมไม่มีของอีกเครื่องนึงครับผม ไอคนที่สร้างห้องคนแรกมาอยู่ที่นี่ก่อนนะครับผม อยู่ตรงนี้อย่าห้ามออกไปไหนครับผม ต่อไปครับผม คนแรกอย่าเพิ่งออกจากเกมนะครับผม และให้เครื่องที่สองมันเป็นอะไรเนี่ยแม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะโอเคนะครับผม ไอคนที่เข้าเกมคนเป็นเปิด hotspot ให้เพื่อนเสร็จแล้ว และให้คุณสร้างห้องอะไรก็ได้นะครับผม สร้างห้องเสร็จแล้ว คุณต้องอยู่ในเกมก่อนนะครับผม วิธีที่จะไปให้เพื่อนกดตรงนี้นะครับผม ให้เพื่อนกดตรงนี้และลบทิ้งทั้งหมดครับ และเราทำนี้ครับผม มันจะกลับเป็นเหมือนเดิม แล้วเราให้เพื่อนคนนึงกดตรงนี้ครับผมเนี่ย มันสามารถเล่นเล่นด้วยกันได้ครับผม นี่คือเล่นวิธีอันแรกครับผม วิธีแรกครับ อันนี้คือวิธีเล่นกับเพื่อนที่ต้องปล่อยอินเทอร์เน็ตเดียวกันครับผม เข้าใจนะครับผมนะครับผม ผมสร้างแค่คลิปเดียวพอแล้วกันอันนี้อะไร no to no ไม่นี่ครับผมนี่ ผมเข้าไม่ได้เพราะผมไม่ได้เปิดเน็ตนะครับผมนะครับเข้าใจนะผมเข้าไม่ได้เพราะผมไม่ได้เปิดเน็ตครับผมเข้าใจนะ ต่อไป ผมจะสอนเรื่องของอาชีพนะครับผม สอนเรื่องของอาชีพนะครับผม โอเค สอนเรื่องของอาชีพ ผมจะทำดังนี้ครับผมนี่ครับ มาข้างหน้ากันนะครับผมนี่ครับ อย่างแรกคุณกดที่ตัวละครสองครั้ง ต่อไปคุณก็กดตรงข้างล่างนะครับเนี่ยนะครับ ผมไอจุดที่ผมกดตรงนี้ครับผมเนี่ยไอจุดที่ผมกดตรงนี้ครับ ผมที่มันขึ้นสีฟ้าๆตรงนี้ครับผม กดเข้าไปตามครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้าเรากดไปแล้วมันจะมีอาชีพสามอาชีพที่เราเล่นครับผม สีน้ำเงินคือตำรวจ สีเขียวคือหมอ สีเหลืองคือแท็กซี่ครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดูครับผมโอเค ผมกดตำรวจแล้วครับผม ผมกดอันนี้เป็นตำรวจนะครับผมตอนนี้คือ ผมจะกดตรงนี้ครับผมผมจะโทรหาก่อนเอาหนึ่งวันแรกนิดนึงครับผม นี่ครับผมจะเรียกรถสปอร์ตนะครับผมนี่ครับ มันจะกลายเป็นรถตำรวจครับเห็นไหมครับทุกคนมันจะกลายเป็นรถตำรวจ ครับผม ต่อไปเราก็กดที่ตัวสองครั้ง แล้วก็กดตรงอะไรก็ได้ครับผม ผมจะกดตรงนี้ครับผม แล้วก็กดเป็นหมอนะครับผม นี่ครับหมอ ผมจะใช้เป็นรถสปอร์ตคือกันครับผม เป็นรถคันเดียวกันคือรถสปอร์ตครับผม รถสปอร์ตครับผมนี่ครับหมอครับ นี่ครับรถหมอครับนี่ครับรถหมอครับนี่คือรถหมอครับทุกคน ขอโทษที่บอมพาครับผมตอนนี้คือมันกระตุกนิดนึงนะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่เราสั่นแปดครับผมแต่มันกระตุกนิดนึงครับผม ต่อไปทุกคนก็กดที่ตัวอีกสองครั้งแล้วก็ กดตรงนี้ นี่ครับผม ต่อไปคุณกดตรงเหมือนเดิมครับที่ผมบอกคือตรงนี้ครับผม ต่อไปทุกคนก็ต้องกดที่คำว่าแท็กซี่แท็กเข้าไปใช่ไหมครับผม อ่ะ ต่อไปผมจะเรียกรถอะไรก็ได้ที่มันเป็นแท็กซี่นะครับผม ผมจะเรียกรถอะไรก็ได้ตอนนี้ผมจะเรียกเป็นรถตัวนี้แล้วกันครับผม โอเคโอเค แท็กซี่ได้แท็กซี่โอเค นี่ครับผมก็ได้แท็กซี่ขึ้นมาครับผมนี่ครับ นี่ครับผมก็กดได้แท็กซี่ครับผมนี่ครับ แท็กซี่นะครับตรงนี้คือแท็กซี่ครับผมนี่ครับก็จะดูครับดูครับดู ถ้าทุกคนอยากกดตรงวี่หวอวี่หวอใช่ไหมครับทุกคน กดตรงปุ่มแต่สองครั้งครับผม กดปุ่มแต่สองครั้งมันจะเปิดเสียงไฟเลนครับผม ตอนนี้ผมขยับรถไม่ได้ครับทุกคน ขยับรถไม่ได้นะครับผมทุกคนทำอันนี้เสร็จแล้วครับนะทุกคนจะถามว่าการที่เราจะทำ ที่ เราต้องเป็นครับผมลืม police ครับผม เดี๋ยวผมจะทำนี้ครับผมผมจะกลับเป็น police เหมือนเดิมครับผม มันจะมีสองอันที่สามารถเปิด ไฟเลนได้ครับผม อย่างแรกจะมีรถตำรวจกับรถพยาบาลครับผม เข้าใจนะ นี่ครับ ต่อไปคือกดแต่สองครั้งครับผมเนี่ยครับ กดแต่สองครั้งจะเป็นแบบนี้ครับมันจะมีการ ครับกดแต่สองครั้งรถมันจะหยุดกันทันทีแล้วมันก็สามารถ ขับตามได้ทำแบบนี้ครับผมเนี่ย สามารถเล่นกับเพื่อนแบบนี้ได้ครับผม เราจะให้เราเป็นตำรวจและให้เพื่อนเป็นโจรครับผมอันนี้ครับผมเนี่ยครับ ต่อไปเราก็ขับชนไปด้วยความเร็วครับตอนนี้ครับผม แล้วขับไปด้วยความเร็วแล้วเราก็ตัดหน้ารถเพื่อนนะครับผมนี่ ไม่รู้ว่าจะ มันสามารถยิงปืนออกนอกรถได้แต่ว่ามันทำแบบ มันต้องเป็นหมวดสร้างเองเท่านั้นครับผม ต่อไปผมก็จะชนรถคนอื่นครับผมนี่ครับผมควรทำเนี้ย ไม่ทำรถให้รถคนอื่นเสียสมดุลครับผมวันนี้ หรือว่าอยากให้มันหยุดรถใช่ไหมครับผม ขับไปแรงๆครับผม ขับไปแรงๆเลย ไม่ต้องสนอะไร ตามไปข้างหลัง และให้เพื่อนเสียหลัก มันเสียหลักเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามันจะวนไป พวกเราก็ต้องวนตามพวกมันไป เราจะทำเลยครับผม เราจะให้ ถ้ามันเป็นแบบนี้ครับผม ต่อไปเราก็ขับชนมันต่อ แล้วมันก็ระเบิดครับผม นี่คือวิธีฆ่า หรือว่าทุกคนอยากทำให้มันติดกับดักก็ได้ครับผม โอเค และสิ่งที่ผมลืมบอกครับผม ครับผม เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงครับผม แป๊บ ผมจะเข้าไปใน YouTube นะครับผม ผมจะเข้าไปใน YouTube นะครับ ผมจะเข้าไปใน YouTube นะ นี่ครับทุกคนดู นี่ครับทุกคน นี่ใช่ไหม ผมเข้าไปใน YouTube เสร็จแล้วนะครับทุกคน ทุกคนกดเข้ามาที่ตรงรูปภาพนะครับผม ตรงนี้ครับผม และทุกคนจะเห็น Discord ของผมที่อยู่ตรงนี้ครับผม นะครับ Discord ครับผม Discord ที่สร้างใหม่ครับผม แล้วก็ขอสอนนี้ขอสอนลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามให้ช่องผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ แล้วก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อินโทรมา